นี่ตึกเขียวนะครับอากิฮาบาระนะฮะ ฝึก อากิฮาบาระนี่คือแดงเดือดครั้งแรกในญี่ปุ่นของผมเองนะ หมดเน็ตไปประมาณ2กิกนะครับ ใครผิดหวังหรือดีใจไง คอมเมนต์กันได้นะ คือผมเมื่อวานเนี่ยเป็นการเดินทางไปญี่ปุ่น ผมมาญี่ปุ่นก็รวมๆทั้งชีวิตก็ประมาณเกือบ100ครั้งเลยนะ เมื่อวานถือเป็นประสบการณ์ที่แย่ที่สุดของการมาญี่ปุ่นเลย มาถึงเนี่ยนะฮะ มาถึงก็ปกติทุกอย่างเลย แค่คนที่ผมมาด้วยเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง มันมีเครื่องบินลงมาปุ๊บประมาณคนแคนาดามั้ง มีผู้โดยสารประมาณ700-800คนตัดหน้าเราขึ้นลงเข้าห้องน้ำ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตม.แทนที่จะแป๊บเดียว10นาทีกลายเป็นรอชั่วโมงหนึ่ง รถที่จ่ายเงินไปแล้ว 6,000 บาทให้เอาผ่านมารับมีคนถือป้ายรอเลยนะ เขารอไม่ไหวเพราะคนแน่นมากเขาก็โอเคขออนุญาตไปก่อนผมก็โคตรเซ็งเลย เสียตังค์ไปฟรีๆนะฮะ 6,000 กว่าบาท นะแล้วก็ สุดท้ายไม่มีรถกลับ จะนั่งแท็กซี่มันไม่ใช่ 6,000 เนี่ยถ้าแท็กซี่ตอนนี้อาจจะ 7-8,000 บาท รอซื้อตั๋วรถไฟ70นาทีบ้าไปแล้วแล้วรอรถไฟครึ่งชั่วโมงสุดท้ายใช้เวลาอยู่ที่ airport 4ชั่วโมงฮะกว่าจะถึงที่นี่คือแย่มาก แต่คือร้อนมากเลย airport หลังเปียกแฉะหมดเลยไม่รู้ญี่ปุ่นเป็นอะไรกับเรื่องปิดแอร์ประหยัดแอร์ด้วยนะกลับมาเรื่องนี้ด้วยฮะขอโทษทีที่ไปไกลก็คือว่าอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อคืนก็ดูกันตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับ หัด 5G ประสบการณ์ที่แย่มากเมื่อวานจะกลับมาดีได้หรือเปล่า หลังจากโดนไป 1-0 ผมก็โอ้เชี่ย ตายห่าละ บ้าบอมากนะฮะเมื่อวานเป็นแบบที่บ้าบอมากเมื่อคืนครึ่งแรกแมนยูยิงไม่เข้ากรอบเลยไม่มีโอกาสเลยนะฮะที่จะยิงเข้ากรอบซึ่งมันเป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนตุลา 2015 นะย้อนไปหลายปีเลยที่แมนยูไม่มีโอกาสยิงเข้ากรอบแม้แต่ครั้งเดียวในครึ่งหนึ่งนะที่โอลด์ทราฟฟอร์ดที่สนามบ้านตัวเองยังไงก็ subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ยังไงกดไลค์ด้วยขอบคุณมากครับสงสารฮอยลุนเนอะฮอยลุนที่ฟอร์มดีๆมา ไปเจ็บก่อนฮะเจ็บก่อนที่เรารู้กันอยู่นะ หลังจากนั้นมากลับมายิงไม่ได้เลยแล้ววันนี้ก็เหมือนอีกวันหนึ่งที่ ตั้งใจมากนะฮะสงสารมากเลยเขาแบบโดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีเพื่อนไม่ให้โอกาสเลยนะครับหลายนัดที่ผ่านมานี่คือเพื่อนไม่มีจ่ายบอลให้เลยนะฮะ จุดโทษครับ อ่ะ แมนยูเนี่ย จริงหรือเปล่าที่เทนฮากบอกว่า3นัดล่าสุดเนี่ย ที่เมสันเมาท์ยิงไปนะฮะแล้วก็โดนตีเสมอได้เซ็งชิบหายเชลซีนำอยู่ แซงชนะไปวันนี้ก็เหมือนกันนำอยู่ในตำแหน่งที่สามารถชนะได้ ปิดจ็อบไม่ได้เพราะอะไรหลักๆก็คือ2แมตช์ที่ผ่านมาคือจุดโทษใช่ป่ะ จุดโทษนัดที่แล้วดาโลเป็นคนทำฟาวล์ วันนี้วานบิสก้าทำฟาวล์สังเกตไหมครับมันคืออะไร มันคือตำแหน่งแบ็กซ้ายครับทั้งคู่คือแบ็กขวาที่เล่นดีที่เล่นได้ทั้งคู่แหละแต่ถนัดจริงๆแบ็กขวามาเลเซียเราเจ็บทั้งฤดูกาลลุคชอก็เจ็บใช่ไหมยืมตัวมาเลเกลอนก็ส่งกลับไปแล้วแบ็กซ้ายมืออาชีพไม่มีเข้าใจว่า ดาโลมายืนแบ็กซ้าย ฟาวนาทีที่คับขันดาโล ฟาวนาทีที่แบบ แมนยูกำลังนำอยู่อีกแล้ววันบิสก้าวันนี้เห็นไหมฮะก็คือตำแหน่งที่แบ็กซ้ายที่เราขาดไป มันสำคัญมากนะ ไม่นับพวกกองหลังที่แบบที่มันมีแมนยูมีเซนเตอร์แบ็ก5-6ตัว เจ็บหมด นี่ใช้ตัว6นะ ใช้ตัว6นะ ซึ่งตัว 6 ออกมาคือสุดยอดมากฮะที่วันนี้คือคอมวาล่าเนี่ย คนฝรั่งเศสเนี่ย เฮ้ย บางคนให้เป็น man of the match นะ คือเล่นดีมาก เป็น modern center back ครับ ผมชอบไป speed ของเขา คือรอที่จะเห็นเล่นกับมาร์ติเนส มาร์ติเนสเตี้ยและเร็วใช่ไหม ข้อดีที่ได้จากไอการที่แมนยูเจ็บทั้งหมดทั้งทีมอย่างเงี้ยนะกองหลังเนี่ยเปลี่ยนกันตลอดทุกทุกแมตช์จะเจ็บตลอดทำให้ดาวรุ่งเนี่ยอย่างเช่นความวาล่าเนี่ย ขึ้นไม่ได้ ความวาล่า คือชอบใน speed มาก ผมรู้สึกว่าเร็วที่สุดในแมนยูเลยสำหรับกองหลัง นี่แหละก็จะไปแก้ปัญหาลินเดเลิฟแม็กควายที่มีความแบบมีความช้ามีความ slow อยู่นะ กลับพูดถึงลูกไมนูครับ ไมนูเนี่ยเป็นลูกแรกเลยเขาทราบแล้วลูกแรกที่เป็นเล่นในระดับ professional level ให้กับแมนยูยิงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้
And Mainoo! Oh, it's beautiful Old Trafford goal! And Mainoo! Oh, beauty! Beauty!
คงเคยยิงในแมตช์เยาวชนแหละ แต่นี่คือเป็นแมตช์ที่แบบเล่นระดับมืออาชีพจริงๆนะฮะ ตอนที่เราสัมภาษณ์เนี่ย เด็กคนนี้อายุ 18 นะกำลังจะ 19 แล้ว ให้สัมภาษณ์กับเด็กอายุ 25 26 สิ่งที่เขาพูดไปเนี่ย mature มากครับ โตมาก ดีใจแต่เสียใจที่มันชนะไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วบอกเพราะอะไรแมนยูทำไมชนะได้มันบอกมัน detail ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยในเกมคือแบบมันเนี่ยไม่อยากอธิบายเยอะแต่สัมภาษณ์จบไม่มีรอยยิ้มเลย ยิงสวยชิบหาย แต่ตัวทีมไม่ชนะ สำหรับเขาคือมัน สำคัญมากนะ ไมนูยิงเมื่อคืนตอนอายุ 18 นะครับ ไม่ใช่เด็กที่สุดที่ยิงในแดงเดือดกลับเป็นไมเคิลโอเว่นที่ยิงในแดงเดือด ตอนที่เล่นให้ลิเวอร์พูลตอนหน้านี้คนที่เด็กสุดคือเวนรูนี่ แล้วหลังลองมาก็พวกมาร์เซลจำได้มาที่ยิงลิเวอร์พูลตอนนั้น แล้วก็กิกส์กับแรชฟอร์ดยิงแดงเดือดได้ตอนอายุ 20 กว่าทำไมต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นคลื่นลูกใหม่ แมนยูฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่เราอยากลืมนะฤดูกาลที่เราอยากจะแบบให้มันจบไปเร็วที่สุดนะฮะไปลุ้นเอฟเอคัพอย่างเดียว แต่คือ เราได้ขึ้นลูกใหม่มาอย่างฮอยลุนเนี่ยซื้อมาก็เริ่มที่จะเห็นแววนะกานาโชนี่คือขึ้นมาเต็มตัวเลย ผมชอบมากที่สุดในทีมกานาโชนะครับ แล้วก็มาถึงไมนูตอนนี้ก็คือชอบมาก และคอมวาล่าเนี่ย <coughs> เหมือนมีโคล่านะคอมวาล่านี่คือเด็กฝรั่งเศสเฮ้ยนี่มันเป็นแบบกองหลังกองกลางปีกแล้วกองหน้าคือลูกใหม่ เราต้องบิวรอบๆคนเนี้ยไอ้พวกคาซิมิโร่เนี่ยผมก็เคยชอบนะ ตอนนี้ก็ชอบอยู่นะ แต่คือมันก็เริ่มแบบดูออกแล้วว่าแบบนะใจอยู่ซาอุไปแล้วนะ ประมาณหาคอนโดรอแล้วนะครับ เราเห็นความหวังอะไรบางอย่าง เพราะจากที่บอกว่าปีนี้แม้แมนยูจะย่ำแย่นะลิเวอร์พูลเป็นไง ลูกได้เสียดีกว่าแมนยู40 ประตูได้อะ เล่นกัน 3 นัด เสมอ 0-0 แพ้ 4-3 เสมอ 2-2 และแมนยูเกือบชนะด้วยนะเมื่อวาน นี่แหละครับคือ แมตก็ต้องชมเทนฮักแหละก็ต้องชมจริงผมเป็นคนที่ เข้าใจเทนฮักนะ ผลงานแบบหน้าแบบผู้จัดการทีมเหมือนแบบคนที่ขับรถอะ คือทีมย่ำแย่ไง แม้ว่าล้อแม่งยางจะแตกยังไง เครื่องไม่ดีไง แต่เขาก็พาทีมแบบ การตัดสินใจของเขาใช่บางครั้งแบบอาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนนะ แต่คือเขาพาทีม ถ้าเป็นคนอื่นอะผมว่ามันชิบหายกว่านี้ นะประวัติของเขาเนี่ยเปอร์เซ็นต์เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเขาสูสีเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเลยนะ ที่เราทราบกันมาแต่ winning percentage ของเขาก็ดีกว่าโค้ชหลายคนนะ แต่คือตอนเนี้ยแมนยูคือ ล่อแร่ล่อแร่เซนเตอร์แบ็กคือกองหลังสำคัญมากฮะ นี่ปากจากปากของเทนฮักเลยนะ คือโค้ชมืออาชีพอะ คือบอกพอเซนเตอร์แบ็กมันไม่มีใครที่ตัวยืนประจำเนี่ย เวลา routine ต่างๆที่ซ้อมมา practice กันมาเนี่ย มันหายหมดครับ มันมีการ rotate มันมีการเปลี่ยนกันเล่น แล้วมันมีเจ็บไปเจ็บมาเนี่ย มันคือประมาณว่าปีเนี่ยทั้งปีอะจนจบฤดูกาลเนี่ยแมนยูขาดเซนเตอร์แบ็กที่แบบว่ายืนระยะได้ไงคะเหมือนแฟนไดเจ็บทีหนึ่งอะของลิเวอร์พูลอะ ส่งผลเลยนะ ลูกแรกเป็นไง โอนาน่า เซฟเยอะนะ ผมรู้สึกว่าโอนาน่า ลูกที่มันแบบลูกเซฟอะผมไม่ให้เครดิตกับลูกที่มันแบบ ยิงมาแล้วก็คุบปัดได้ กระโดดปัดได้ คือมันลูกซ้อมปะเคยเห็นพวกโกมืออาชีพซ้อมปะโกที่ระดับค่าตัวหลายๆล้านบาทต่ออาทิตย์มันซ้อม ไอ้ลูกพวกเนี้ยมันต้องรับได้อยู่แล้ว นะอ่ะดีใจที่มันแบบมันมั่นใจขึ้นมันเซฟลูกดีๆได้ขึ้น แต่ไอ้ลูกง่ายๆกับเชลซีอย่างเงี้ยลูกที่ยิงมาตรงตัวแล้วเอามือข้างล่าง แล้วแบบ ปัดบอลไม่ออก วันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าไปดู replay ผมดูหลายรอบนะ เร็วค่อนข้างเร็ว แต่ไอ้ลูกเนี้ยลูก reflex ต่างๆอะที่มันเด้งเมื่อวานอะอย่างเมื่อวานนี่คือแบบ ที่เด้งไปแล้วโอ้ปะปะใช่ปะ ผมไม่ใช่บอกเองนะ คนที่เป็นแฟนแมนยูหลายๆคนต่างประเทศก็บอกว่า ลูกแรกที่เมื่อวานเสียให้กับ ดิอาสน่าจะมีโอกาสเซฟได้มากกว่านี้ และอย่างหนึ่งเรื่องจุดโทษกับที่โอนาน่าเนี่ยคือเอางี้ดีกว่า สามลูกที่ผ่านมาในไม่กี่วันเนี่ย โอนาน่ามันเดาทางผิดหมดเลย ผิดแบบคนละทางเลยนะ เพราะฉะนั้นโอนาน่าเวลามึงเดาทางไหน มึงกะในใจมึงจะไปซ้าย มึงไปอีกทางได้ไหมที่มึงเดาอ่ะหรือมึงหลอกอย่างนี้ได้ไหมที่แบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย คือช่วยหน่อยเหอะโอนาน่าคือมึงกระโดดหนีลูกทุกครั้งอ่ะเข้าใจว่ามันนะ เมื่อกระโดดหนีลูกกระโดดหนีลูกคือเดาผิดหมดเลย ตามหลักมันควรจะแบบไปถูกทางสักแบบ 30%ป่ะไอ้ลูก reflex ต่างๆอ่ะมันคือแบบไอ้ลูกที่มันฉุกเฉินที่แบบ หลายลูกมากนะครับ ไม่ใช่ 2 ลูกที่ผ่านมาไม่ใช่เชลซีกับลิเวอร์พูลนี่นะทั้งฤดูกาลเลยที่โอนาลูกที่แบบ มึงไม่ได้ train มา ลูกที่แบบเด้งมาข้างหน้าที่มึงแบบปัดแล้วก็ปัดไม่โดนอะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยโกที่เป็นแบบอีกเลเวลหนึ่งอ่ะผมว่าเขาเซฟได้ เสียลูกแรกปุ๊บมันก็ฟอร์มดีขึ้นตลอดเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะแต่แฟนลิเวอร์พูลก็เป็นไงฮะ เซ็งผมว่าเซ็ง แฟนแมนยูเซ็งไหมเบื่อไหม ผมก็แบบเมื่อคืนนะเกิดจะเป็นฝันดีที่สุดอันหนึ่งถ้าชนะได้เนี่ยผมแบบ มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบเชี่ยเยี่ยมมาก แล้วก็เป็นอย่างนี้มา3นัดติดๆที่นำอยู่ 1-0 ตีก็เสมอเขาได้ นำอยู่ 3-2 โดนแพ้ 4-3 เมื่อคืนจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านำอยู่ 2-1 เสมอ 2-2 ต่อเวลาอีก5นาทีมีโดนลิเวอร์พูลแน่นอนเมื่อคืน เพราะเมื่อวานเนี่ยผมรู้สึกว่า แม้แมนยูจะอยู่ในสถานะที่นำอยู่ 3 นัดเนี่ยนะฮะ แต่คือด้วยประสบการณ์นะ leadership ความมั่นใจนะครับ และอีกหลาย ๆ อย่างที่ทำให้แมนยูเนี่ยแม่งแบบ เกือบแล้วเมื่อคืนนำอยู่ดีเสมอก็เกือบแพ้อีก แต่คือเมื่อวานเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยมันสนุกตรงที่ว่าลิเวอร์พูลเล่นแบบสุดชีวิตแน่นอน เมื่อวานนี้ไม่มีใครกักแน่นอนฮะมันเล่นสุดใจเจอร์เกนคล็อปนี่คือแบบว่าสั่งลามากๆ เป็นแดงเดือดสุดท้ายของเจอร์เกนคล็อปซีซั่นสุดท้ายของโค้ชเจอร์เกนคล็อปเนี่ย เสมอแพ้เสมอนะฮะ แฟนลิเวอร์พูลคงเซ็งน่าดู หลายคนที่ผมรู้จักเป็นแฟนลิเวอร์พูลบอกแม่งจะเลิกดูบอลละ <laughs> นะยังไงเสียใจหรือเปล่า รู้สึกเป็นยังไง คอมเมนต์กันได้เลย เทนฮักจะอยู่รอดไหม ปีหน้า ผมพูดจริง ถ้าหาใครดีกว่าเทนฮักไม่ได้อะเขายังควรจะอยู่นะ เพราะปีนี้ลูกรักมาเลเซียก็หายไปนะเราคิดดูสิว่าไมนูยิงสวยป่ะ โค้งฟุบเสียบมุมเนี่ยนั่นคือลูกเก่งแอนโทนีนะ มันซื้อมา100 ล้านเพื่อมาให้ยิงอย่างเงี้ยมึงเล่น2ปีอย่างน้อยต้องยิงได้สัก5ลูกอะโค้งๆแบบเนี้ยยิงได้กี่ลูกซีซั่นนี้ยิงอย่างนั้นไม่ได้เลยนะฮะลูกที่แบบที่มันแบบมึงทำเก่งๆตอนอยู่อาแจ็คอะเห็นไหมฮะ แล้วไงอะซานโชมีปัญหาซานโชอีกแรชฟอร์ดก็โคตรกากอะเมื่อคืนนี่คือแบบจะออกเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนตัวกูจะเปลี่ยนตัวกูออกอะจนบังคับให้เปลี่ยนตัวออกลงมานั่งเล่นถ่วงเวลาให้เขาเปลี่ยนให้แอนโทนีเปลี่ยนเสื้อ ถ้าเมื่อคืนเห็นนะฮะแล้วคือแบบเนี่ยเทนฮักคือ ผมยังเชื่อมั่นในเทนฮักนะทั้งที่แบบไม่ได้ชอบ100%แต่มันไม่มีใครดีอยู่นี่ไง ไม่คิดว่าเซาเกตจะเก่งกว่าเทนฮัก ผมฟังสัมภาษณ์โค้ชเทนฮักมาเยอะแม้ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแรกของเขานะฮะแต่สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยเฮ้ยเขาพูดถูกเยอะ ผมฟังเป็นร้อยๆ interview ของเขาเลย เขาพูดถูกเยอะนะครับ แม้บางคนจะโจมตีเทนฮักเวลาเขาสัมภาษณ์อะไรเนี่ยไอ้พวก ESPN น่ะโคตรเกลียดเลยช่อง ESPN มันเป็นลิเวอร์พูลแฟนคลับฮะอยากจะแบบ <laughs> นะไอ้พวกฝรั่งช่อง ESPN ของเมืองนอกเนี่ยมันเป็นช่องลิเวอร์พูลทีวีแมนซิตี้ทีวีเนี่ยนะฮะคือมันจะบอกมันจะว่าเทนฮักตลอดซึ่งบอกให้เทนฮักก็พูดถูกแค่เทนฮักบอกว่ามันนำ3นัดที่ผ่านมามันมีโอกาสชนะหมดเลยแค่นั้นมันก็ด่าเทนฮักก็มันพูดจริงป่ะเทนฮักก็พูดจริงป่ะมันโอกาสชนะจริงถ้าเราปิดเกมได้มากกว่านี้นะฮะมีแบบมีกลืนมากกว่านี้มี leadership มากกว่านี้ หรือมีแผนการหรือมีการเปลี่ยนตัวที่แบบไม่เอื้อเมื่อวานเนี่ยหลังเปลี่ยนแรชฟอร์ดออกมาเป็นไงไมนูยิงได้เลย แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะฮะแค่นี้ดีกว่า อยู่ญี่ปุ่นเดี๋ยวไปซื้อเลนส์จะไปซื้อเลนส์มือสองนะฮะที่ญี่ปุ่นซื้อเลนส์มือสองดีมาก ไปละ subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลย ถ้า sub แล้วแบบคุณโคตรเยี่ยมเลยวะไปกดไลค์ด้วย